แล้วครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับอยู่กับผม modsunk channel นะครับวันนี้ผมจะพามาสอนโหลดโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะครับหรือแตกไฟล์นั่นเองนะครับนั่นชื่อโปรแกรม winrar นะครับตัวเต็มสามารถใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลิ้งค์ดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมนะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้อีกเช่นเคยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นการดาวน์โหลดกันได้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณนะครับดับเบิลคลิกที่ลิงก์นี้นะครับหรือใครจะทำตามผมก็ได้โดยการกดที่คลิกขวาครับเสร็จแล้วเลือกที่ Copy หลังจากนั้นนะครับให้คุณไปเปิดหน้า Google นะครับขึ้นมานะครับเข้าไปที่ Chrome นะฮะหรือ Internet Explorer หรือ Firefox ก็ได้นะครับในเบราว์เซอร์ของคุณนะเสร็จแล้วคุณไปที่แท็บตรงนี้ครับเสร็จแล้วให้คุณกดคลิกขวาอีกเช่นเคยกดวางครับเสร็จแล้วกด Enter สำหรับใครที่ไม่ได้ทำตามผมตั้งแต่แรกนะครับคุณจะเด้งขึ้นมาที่หน้าเว็บ ซอฟต์แวร์ไทยแวร์ ดอท คอม นะครับอ่าพอมันเด้งดับเบิลคลิกมาแล้วมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะเสร็จแล้วให้คุณนะครับทำการเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับโดย <coughs> ใครนะครับที่ลง Windows ไว้ สามสิบสอง บิตนะครับก็ให้ดาวน์โหลดที่ตัวนี้นะใครที่ลง หกสิบสี่ ก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็น MacBook นะครับในตระกูล Apple นะครับก็ให้คุณดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยอีกเช่นกันนะครับสำหรับเครื่องผม หกสิบสี่ บิตนะผมจะขอดาวน์โหลดตรงนี้นะครับกดเลยหนึ่งครั้งอ่าสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมช่วยนะครับ ไอ ดี เอ็ม นะครับหรือจะเป็นโปรแกรมต่างๆนะครับนะฮะก็มันจะเด้งขึ้นมาตรงกลางนี้นะก็กดดาวน์โหลดปกติเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับมันจะเด้งขึ้นเหมือนผมตรงนี้นะอ่าเสร็จแล้วครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้คุณนะครับปิดหน้าต่างไปเลยครับแล้วเข้าไปที่ My Computer ครับไปที่ดาวน์โหลดอ่าโปรแกรมของคุณจะอยู่ในหน้าดาวน์โหลดนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับที่ใครนะครับลง Windows ใหม่ๆนะครับต้องมีโปรแกรม winrar นี้นะครับเพราะว่าวิธีการแตกไฟล์นะครับสำคัญนะฮะนี่ฮะดูอย่างโปรแกรมนี้ครับนี่ฮะเป็นโปรแกรม Sony Vegas นะครับผมเพิ่งดาวน์โหลดมานะก็คือยังไม่ได้ลง winrar นะครับมันก็จะแตกไฟล์ยากนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งโปรแกรม winrar ก่อนเลยครับดูหน้าฮะอย่างนี้ไว้นะเพราะว่ามันจะเป็นกระดาษ เอ สี่ สีขาวนะครับอ่ะดับเบิลคลิกไปเลยที่โปรแกรมครับเสร็จแล้วกด yes ครับอ่าตรงนี้มันถามว่าคุณต้องการลงโปรแกรมไว้ที่ไดรฟ์ไหนครับผมจะลงไว้ที่ไดรฟ์ C Program Files นะครับแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ winrar นะสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนครับให้กดที่เบราว์เซอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วครับให้กดที่ install ครับเสร็จแล้วกดโอเคครับแล้วก็กด Done ครับอ่าวิธีการติดตั้งก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไวดีไหมครับไวนะฮะอ่าปิดหน้าต่างไปเลยนี่ครับจากกระดาษ เอ สี่ สีขาวครับตอนนี้ครับกลายเป็นอ่ารูปสมุดสาหนังสือสามเล่มนะครับมีรูปเข็มขัดนะครับรัดอยู่นะครับวิธีการแตกไฟล์ของโปรแกรมนี้ไม่ยากครับคลิกขวาที่โปรแกรมครับเลือกเลยเลยครับจะ extract file extract here หรือ extract to โปรแกรมที่เราจะแตกนั่นเองนะครับอ่าผมกดลองแตกไฟล์ให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ Sony Vegas นะครับผมได้ทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ให้ทุกท่านด้วยนะครับในคลิปที่ผ่านมานะ โอเคครับนี่ฮะเมื่อมันทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับมันจะขึ้นเป็นโฟลเดอร์สีเหลืองอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่คือหน้าตาของภายในนะครับที่เราแตกมานะครับ โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการสอนนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมบีบอัดไฟล์หรือแตกไฟล์นะครับก็คือในตระกูล winrar นั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe นะฮะแล้วกดกระดิ่งครับเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ